สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับไม้ที่ทนแดดเลี้ยงง่ายภาคกลางปลูกออกดอกนะครับผมเป็นไม้ใหญ่พร้อมออกดอกทั้งหมดเป็นไม้ป่าแท้นะครับผมเอื้องแววมยุราตาดำนะครับผมแววมยุราตาดำไม้กอนะครับผมเป็นไม้กอใหญ่มาหมดเลยนะครับแววมยุราตาดำนะ ใครเอาไปติดต้นไม้นะครับผมยังไงก็ไม่ตายแล้วติดเร็วมากนะครับผมแววมยุราตาดำนะฮะ เนี่ยครับผมผมจัดโปรโมชั่นนะ จัดโปรโมชั่นนะครับผมถ้าใครรับหนึ่งกิโลผมขอคิดแปดร้อยรวมส่งนะครับผมเนื่องจากค่าส่งแพงมากตอนนี้ค่าส่งดีดขึ้นเป็นกล่องละ สองถึงสามร้อย เลยอันนี้ต้องพูดตามตรงนะครับผม หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทรวมส่งพิเศษโปรโมชั่น โปรโมชั่นอ่ะเผื่อใครอยากได้อ่าสองกิโล หนึ่งพัน ส่งฟรีอ่ะสองกิโล หนึ่งพัน ส่งฟรีเผื่อใครอยากได้จำนวนย่อยขึ้นมาอีกกอนนี้ก็จะประมาณโลกว่าแล้วนะฮะ แบบนี้ พิเศษเลยราคาโปรโมชั่นสำหรับของขวัญต้อนรับปีใหม่คือ ห้ากิโล ห้ากิโล สองพัน ส่งฟรี เอื้องแววมยุราตาดำห้ากิโล สองพัน ส่งฟรี นะครับผมค่าส่งห้ากิโลนี่ผมก็น่าจะประมาณ น่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย อันนี้พูดตรงๆนะฮะเพราะผมใส่กล่องใหญ่ไปแล้วค่าส่งมันมันดีดขึ้นแรงอะครับผมตอนนี้การขนส่งมันปรับเปลี่ยนเนาะโลจิสติกต่างๆมันปรับเปลี่ยนนะฮะเป็นงานกอนะครับผมแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมเป็นงานไม้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยครับผมกองแบบมหึมาเลยนะครับ หนึ่งกิโลแปดร้อยส่งฟรีสองกิโล หนึ่งพัน ส่งฟรีพิเศษเลยห้ากิโล สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มเอื้องแววมยุราตาดำดูค่ะดูกอ สมบูรณ์หมดเลยเป็นไม้กอทั้งหมดนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้เป็นไม้กอทั้งหมดใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องแววมยุราตาดำนะครับผมทนแดดเลี้ยงง่ายดอกหอมดอกใหญ่อลังการดอกสวยเป็นพวงระยะนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมใครอยากได้ไปติดต้นไม้นะครับผมเอาไว้ชมดอก ปลายหนาวนี้นะครับผมได้เห็นดอกแน่นอนสำหรับแววมยุราตาดำขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ